มาจ้า แกงเทโพปลาทุกังแห้งใส่ยาหนัด หลังจากที่เราได้เนื้อปลามาแล้วนะคะ เราล้างทำความสะอาดเลย อันดับแรกใส่หางกะทินะคะ และใส่เครื่องแกงลงไปนะคะ เราอาจจะใส่สัก หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมหรือ สองร้อย กรัมตามต้องการของเรานะคะ และเติมกะปิลงไปสัก หนึ่งร้อย กรัมนะคะ กะประมาณนะคะ และก็ที่สำคัญต้องใส่น้ำมะขามด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาตินะคะ ใส่ไปสักสองช้อนโต๊ะนะคะ ละลายในหม้อน้ำกะทิ หางกะทินะคะ ละลายให้เครื่องแกงละลายเลย แล้วก็เปิดไฟนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวสักหน่อยนึงนะคะ คนให้มันละลายนะคะ เปิดไฟอ่อนๆนะ พอเริ่มเดือดเราก็ใส่สับปะรดลงไปนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อปลาที่เราล้างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เทลงไปเลย เคี่ยวจนมันเดือดสักนิดนึงนะคะ ให้มันหอมนะคะ แล้วก็ชิมรสไปด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะปรุงรสด้วยน้ำปลาสักหน่อยนึง แล้วก็เราก็จะใส่ผักบุ้งด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มไฟเบอร์สักหน่อยนะคะ ใส่ลงไปนะคะ เคี่ยวจนผักบุ้งมันสุกนะคะ แล้วก็ใส่หัวกะทิข้นๆที่เหลือนะคะ ราดลงไปเลยจ้า ให้มีน้ำแกงหอมๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตักเสิร์ฟยกได้เลยจ้า น่าทานมากเลยนะคะทุกคน ใครสนใจนะคะ ทั้งเครื่องแกงและปลาแห้งนะคะ กดสั่งในตะกร้าสีเหลืองเลยค่ะ